สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้พาเที่ยว อัปเดตดอกทุเรียนพี่น้อง หมวกเขาพี่น้อง บ่แม่นดอกเลย หมวกผมตีออก นี่ นี่สิบานมื้อนี้พี่น้องนี่ เดี๋ยวพอบานคืนเดียวเขาก็หลุดก็ร่วงออกละ หมวกเขาอยู่ข้างในพี่น้อง เห็นบ่ หมวกกับบ่าวศักดิ์ก็ตีออก หมวกมันพี่น้อง เพี้ยไฟเขาอยู่ในหั้น เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิให้เบิ่ง หมวกเขา หมวกเขาพี่น้อง เพี้ยไฟอยู่ทางใน น้ำหวานที่อยู่ทางในพี่น้อง พอหมดจากน้ำหวานมานี่เขาก็สิแทะหนามอ่อน หนามอ่อนๆ หนามอ่อน พอหนามแข็งแล้วเขาก็บ่แทะพี่น้อง เพี้ยไฟ บ่าวศักดิ์ก็บ่ค่อยได้สีดมันดอก ตีออกเอา เรื่องยานี่บ่าวศักดิ์บ่เน้น เพราะว่าส่งไปให้ทางบ้านนำ กินเองนำ บ่เน้นเรื่องขาย ดอกเขางามงามพี่น้อง เป็นช่อเป็นนั่นเลย บานคืนนี่น่าสิหมด โต ลูกเขาพี่น้อง ขาวๆ นั่นน่ะ มันก็สิไหม้เข้าไป ตัวนี้ก็สิไหม้เข้าไป เขาสมเสร็จแล้วก็สิไหม้เข้าไป ไหม้เข้าไปแล้วก็หลุดร่วงง่ายพี่น้อง ที่บ่าวศักดิ์ตีออก หางแย้ เขาเรียกหางแย้ หลุดร่วงง่าย เนี่ยด้านสองพี่น้อง ด้านแรกคือดอก ต้นแฝดพี่น้อง บักแฝด บักแฝด คุณแผด บานกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปให้เบิ่ง ช่อเดียวกัน ช่อเดียวกันบาน เบิ่งพี่น้อง ออกมาช่อเดียวกัน ตัวนี้กำลังสิบาน ตัวนี้ยัง มื้ออื่นยังค่อยสิบาน พี่น้องลูกเขา นี่ละลูกเขา ยังอีกสองด่านพี่น้อง จากนี้ไปอีกสองด่าน โอ้ยพี่น้อง มีทุนมีนั่น มาซื้อเอาลูก มาซื้อเอาลูกหนามจีบ ขายถูกๆ พี่น้องเอ้ย มาซื้อเอาลูกหนามจีบนะ ขายถูกๆ หนามบ่งาม หนามมันบิดๆ เบี้ยวๆ เนื้อดีคือหยังเนี่ย ผู้ใดมีทุนมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แขวดผม ออกพร้อมกันไหม มันก็บานอยู่พี่น้อง นี่ต้นที่บ่าวศักดิ์ตัดยอดออก บ่าวศักดิ์ลงคลิปทีหนึ่ง ช่วงนั้นเหลืองฟื้นแล้วพี่น้อง หายาฝังเข็มไว้ ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกเขา มีดอกแล้ว ต้นที่ตายออกดอกดีคัก เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ก็สิตีถิ่ม บ่เอาไว้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิดึงอาหารไปใส่มากเกิน ต้นกำลังฟื้น เป็นหน่อยต้น เบิ่งต้นไม้พี่น้อง มันกำลังสิบานพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ด่านสองบาด ด่านสองกับตัวนี้ หางแย่นี่ล่ะ หลุดร่วงง่ายที่สุด ฝนก็มันตกดูพี่น้องเอ้ย จะฉีก นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาเริ่ม พอเขาบานรุ่นแรก เห็นบ่ เริ่มขึ้นเกล็ดเขียวๆ แล้ว ลูกเขา ลูก กระมวลนี่กำลัง นี่เริ่มเขียวๆ ขึ้นมาแล้ว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาละนะ หลุดร่วงง่ายที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ร่วงแล้วพี่น้อง บ่าวศักดิ์กะว่าเอาสักลูกหนึ่ง บานบ่พร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ พอเขาบานเสร็จ บานแค่คืนเดียว จากหั้นเกสรก็สิหลุดร่วงลง นี่ หางแย่เขาเริ่มไหม้เข้าไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เริ่มไหม้แล้ว นี่คันออกสีส่ำเลือดส่ำหนองนี่ ถือว่าดีพี่น้อง แต่ว่าบักเขียว หางแย่เขียวนั่น นั่นล่ะหลุดร่วงง่ายที่สุด เทิงๆ อาณาที่หมดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กัน น่าจะบานหมดแล้วมั้งต้นนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมก็สิตีหมวกออก เบิ่งอีกต้นไม้เบิ่ง ต้นนี้ ต้นนี้อายุ 4 ปีพี่น้อง อันนี้ของบ่าวศักดิ์อายุ 4 ปี อายุ 4 ปี เบิ่งต้นนี้พี่น้อง มันช่อเดียวกัน เบิ่งดีละพี่น้อง ต้นนี้ผมบ่ได้ตีหมวกออก หมวกนี่ต้องตีออกพี่น้องเอ้ยนี่ เพี้ยไฟเขาอยู่ในข้างใน มดน้ำหวานสิแทะหนามอ่อนๆ มาเนี่ย แทะหนาม ถ้าหนามแก่เขาก็บ่แทะหรอกพี่น้อง ถ้าหนามแข็งแล้ว ช่วงนั้นหนามเขายังอ่อน คือถูกแทะ หนามบิดๆ เปรี้ยวๆ เพิ่นก็เกี่ยงว่าหนามบ่งาม จริงๆ แล้วแซ่บที่สุดละพี่น้องเอ้ย ตัวหนามจีบ กิโลบ่กี่บาท บ่าวศักดิ์บ่ได้ขึ้นตีลง ต้องสิบานขึ้น ถ่ายอัปเดตบรรยากาศพี่น้องเอ้ย คิดฮอดคิดถึงกัน พี่น้อง ช่อเดียวกันนะ เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวศักดิ์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ